สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy on Tour ครับเนื้อหาตอนนี้เป็นตอนพิเศษนะครับที่อยากจะนำเสนออีกมุมมองหนึ่งให้คุณผู้ชมได้ดูในเรื่องปัญหาของการเผาป่าครับ วันนี้เราได้พบว่าเกิดการเผาป่าขนาดหนักครับทั้งในประเทศของเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งครับผมและประเทศเพื่อนบ้านคราวนี้มาเจอปัญหาตรงที่ว่าทำไมฮะเจ้าหน้าที่จึงไม่สามารถจับกุมคนที่เผาป่าได้ครับเมื่อคุณผู้ชมได้เห็นภาพนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าสาเหตุที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถจับกุมคนกลุ่มนี้ได้ครับเพราะเขาใช้วิธีการเผาโดยที่ตัวเขาไม่อยู่ในที่เกิดเหตุครับซึ่งการเผาของเขาเนี่ยเขาใช้ธูปครับเป็นอุปกรณ์แบบนี้ฮะและก็ใช้ไม้ขีดไฟวนพันวนรอบนะครับเพื่อที่เวลาธูปที่ไหม้ลงมาแล้วครับก็จะเกิดทำให้ไม้ขีดที่อยู่ตรงนั้นครับเกิดประกายไฟขึ้นจนเกิดกระทั่งไฟลุกไหม้ขึ้นและขณะที่ตัวเขาไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้บางทีก็กลับไปถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับกว่าธูปจะไหม้ลงมามันใช้เวลาไม่น้อยเลยนะครับอย่างน้อยก็10 นาทีครับซึ่งตัวเขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้และกับอีกวิธีหนึ่งครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นั่นคือการใช้ประทัดฮะประทัดพวกนี้สามารถทำให้เกิดเพลิงได้ครับผมการใช้ประทัดแบบนี้ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากการใช้ไม้ขีดเลยครับคราวนี้ฮะมันก็ทำให้เกิดเพลิงไหม้อย่างที่แบบโอ๊ยกว่าเจ้าหน้าที่จะไปถึงอ่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เป็นเรื่องที่นะครับพูดไปก็เหมือนดาบสองคมถึงวิธีการเผาป่าของเขาแบบนี้ครับผมแต่ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่ทำให้คุณผู้ชมสังเกตได้โดยง่ายฮะหากคุณผู้ชมเดินผ่านไปผ่านมาและเจอวัสดุคล้ายๆแบบนี้นะฮะขอให้คุณผู้ชมรีบจัดการหรือแจ้งเจ้าหน้าที่โดยทันทีเลยนะครับเพื่อเป็นอีกหนึ่งส่วนที่สามารถช่วยเหลือกันได้ในการป้องกันปัญหามลภาวะหมอกพิษหมอกควันตอนนี้ที่ทำให้คนไทยของเราป่วยกันเป็นจำนวนมากครับและแม้คลิปวิดีโอนี้ครับจะทำขึ้นมาโดยอาจจะไม่ได้มีสาระความรู้อะไรมากนักแต่ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รู้เข้าใจถึงวิธีการเผาป่าของคนกลุ่มนี้ครับและหวังว่าคุณผู้ชมคงจะเห็นว่าคลิปวิดีโอของเรามีประโยชน์และกดติดตามกด subscribe ของเราครับเพื่อรับชมคลิปวิดีโอครั้งต่อไปข้างหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ